ตามไม่ได้ละ ดูดีดิ
ภาพคุ้น
โอ้โห มาครับผมโยกอีกแล้วครับคนดูครับโยกอีกแล้วครับคนดูครับโยกอีกแล้วครับคนดูครับเดี๋ยวเหรียญก่อนโอ้เหรียญแพงจังวะแม่งเอาสุดจริงว่ะเหรียญอะฟิวฟิวไม่ฟิวครับวันนี้ไม่ฟิวครับวันนี้ไม่ฟิวนะมาครับผมคนดูครับวันนี้ครับโยกอีกแล้วครับโยกสนั่น Summer Sale ครับวันนี้โยกเสื้อออกจากเกมอีกหนึ่งตัวครับ เสื้อสองปีครับอร้อยสองลบสิบแปดครับวันนี้ก่อนจะปิดเซิร์ฟวันพรุ่งนี้ครับแฟนต้าขอใส่ก่อนเลยแล้วกันครับและกดที่กอไก่ครับค้างไว้สามวิหนึ่งสองสามครับแล้วก็วาดรูปหัวใจครับหนึ่งทีให้กับเกมครับมาแน่ครับถ้าไม่มาก็ล่ำลาว่ะวัดวาอารามงดงามยิ่งใหญ่ว่ะกดค้างที่กอไก่ครับแล้วนับหนึ่งสองสามแล้วปล่อยครับมา โบ๊ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเลนฟ็อกเอาดียี่มีราคานะนี่มันมาว่ะไอ้เหี้ยผมมันมีราคาในเลดฟอกอะเอาดี ไว้ก่อนเลยโว้ ไม่ไม่ไม่ขี่โยมีได้ไหมอะโยกโยกโยกเลยได้ไหมอะไม่อยากขี่โยมีอะทำไมต้องขี่โยมีด้วยอะคือโยกเลยไม่ได้เหรอเฮีย ไปเลยแล้วกันว่ะลีลองเลลาว่ะเดี๋ยวส่งให้ในดิสเอาปะให้ดิสด้วยให้ผมเต้นให้ได้เหรอ ไม่เอาไม่เอามันต้องมีแมวอย่างเงี้ยมันท่าแมวแน่เลยว่ะมาโยกตู้มาครับผมก็ดูครับโยกตู้ก่อนลง stream ครับตอนนี้เอาอีกแล้วครับสี่คลิกครับก็โยกทั้งหมดสี่คลิกครับก็คือกางเกงอร้อยว่าที่อร้อยสามสิบครับกางเกงอร้อยห้าสิบนะครับเสื้ออว่าที่อร้อยสามสิบครับและสุดท้ายคือมืออร้อยห้าสิบครับดูครับมาครับไม่เอาครับไม่ร้องครับโอ้มันต้องมีอะไรต้องหน่อยหรอมั้งมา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 ไอริกาโตะอ่ะมิ ไอริกาโตะอ่ะมิ มาพร้อมแล้วกันนั้นแหละอาริกาโตะอ่ะมิ อาริกาโตะมาครับอาริกาโตโอเมียวเมียวเหรอเอาดีมาดิโยกตู้อาริกาโตโอเมียวเมียวครับใส่ก่อนเลยครับผมอร้อยห้าสิบครับอะไรวะเนี่ยดูไม่ทันนะกินน้ำอยู่น้ำพุ่งเลยเหรอดีดี และจังหวะนี้ครับกางเกงอร้อยห้าสิบจะออกจากเซิร์ฟอีกตัวหนึ่งครับและกดพึบไป บ๊ะ เป็นเศษผงไปหนึ่งตัวครับและจังหวะนี้ครับตัวที่สองครับก็คือมือครับแก้วไม่ต้องไม่ต้องถอดแล้วครับจังหวะนี้ครับต้องเต้นก่อนค่อยกดเป็นต้ากินน้ำท่อมเปล่าวะดิแต่ไม่ได้ดิน้ำท่อมขาผมไม่กินนะไอ้พวกของมึนมงมึนเมาไม่มีนะครับจะน้ำเปล่านะผมอะผมผมเต้นไม่เป็นวะไอ้ซอดอ่ะพร้อมแล้วอาริกาโตะอ่ะเมียวเมียวอ่ะมาพอแล้วและกดจังหวะนี้ไปครับ ไม่ได้ผลว่ะอาริกาโตะเอาเมียวเมียวไม่ได้ผลว่ะนี่สองคลิกแล้วนะทีมงานสองคลิกแล้วนะมาครับผม ซี สี่ ครับ ซี สี่ C โตครับคนดูครับ ซี สี่ C โตครับเฮ้ยหรือว่าลดก่อนไหมว่าไงเนี่ยลดไหมลดตั้งสองคลิกก่อนไหมนะบวกเก้าเนี่ยลบสี่สิบห้าไม่เอาดีกว่าลดแป้งเลยดีกว่าจังหวะนี้ครับอร้อยแปดลบสามสิบสองครับและจังหวะนี้ครับอาริกาโตะอ่ะเมียวเมียวเมียว ไป เป๊ะโอ้โหสามคลิกไอ้ซอสยี่คนเลิกเล่นได้เลยนะนี่โอลี่กูเลิกเล่นได้เลยนะเว้ยมาครับผมคลิกสุดท้ายแล้วครับผมก่อนเกมจะปิดเซิร์ฟครับตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งแล้วครับ ผมยังไลฟ์อยู่ครับตอนนี้ไลฟ์มาห้าชั่วโมงเลยครับฝากด้วยครับผมวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธนะครับวันประมูลของตรงแฟนต้านะครับตัวสุดท้ายค่ำคืนนี้ครับและจะกดห้า สี่ สาม สองและหนึ่งไปครับเมียวเมียวครับขอให้มันมานะครับเมียวเมียวครับโบโอ้ ล่ำลงล่ำลาใครมีของสิบแปดชิ้นโยนมูลนั้นเลิกเล่นครับไปก่อนเลยว่ะบ๊ายบายครับผมคุณดูไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับ เออย่อยแล้วได้กล่องไม้อะสภาพนี้ฮะพูดอะไรตีปากนะเออย่อยแล้วได้กล่องไม้อะสภาพนี้ฮะ พูดอะไร ก่อนนอนก่อนล่ำก่อนลาก่อนจะมาครับคนดูก่อนนอนก่อนนอนก่อนล่ำก่อนลาก่อนจะนอนแล้วครับผมตอนนี้ครับโยกตู้ครับก่อนลงครับตอนนี้เราโยกไปแล้วอันนี้เราโยกลงหม้อครับถ้าไม่มาเลยก็ไว้ก่อนนะคือเลิกเลยอะเลิกลาลบทิ้งอะเศษเศษลบทิ้งหมดเลยอะไป
กล่องไม้ไม่เกินจริง
โบ๊ะ ตาไม่ใช่ละ ว่าตาไม่ใช่ละว่าแม่งตาฝ้าตาฟางแล้วว่ะขอดูดีดิ โอ้โห
<laughs>
ตาไม่ใช่ละ ว่าตาไม่ใช่ละว่าแม่งตาฝ้าตาฟางแล้วว่ะขอดูดีดิ
ภาพค
โอ้โห
ุ้ นๆ
ไอ้เหี้ยภาพเดิมไอ้เหี้ยภาพเดิมไว้ก่อนเลยว่าเกมแม่งยังเอออ่ะสามรอบ